สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเนาะ ไปหาปูซินหาปูซินไป ไปหาปูซิน มาก็สิไปนำกะ พี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ยามสายๆพี่น้องเอ้ย
อ๋อแล้วโพสต์อยู่ใช่เลย
พู้อยู่ป่าพู้ เฮาก็สิไปเบิ่งเนาะ
ใช่ก่อนครับ
บ่ได้ใช้น้ำก้อนบ่ซะ ตามเสาเอื้อยไปพี่น้อง ไปเบิ่งเขาลุงพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาขุดลักรั้ว หม้องเราสิอ้อมหนองปลาแล้วก็อ้อมปลูกผักเนาะ มีลุงมีป้ามีน้องมอสน้องบี้ ขุดมาฮอดแต่นี้บ่นี่ ฮอดนี้บ่ โอ้ยงานงานหนักเลย บ่จักฮากไม้ บ่จักหินแห่ ป๊าดโตพู้ ธรรมดาเลย ของแข็งเลยพี่น้องเอ้ยเจอของแข็งเลย
ใครเฮ็ดให้
เออมีอยู่ดอกหินเจียหินเจียเฮาก็มีอยู่เด้
โดยเอาสบายดีพี่น้อง เจอมาหินแห่เนาะ
เจองานหนักเลยเนาะลุงเนาะ
โดยโดย
ป๊าดหินแห่
เจอมาหินแห่
ทั้งลอยพร้อมเลย โอ้ยทั้งหินแห่ทั้งหากไม้
โดยโดยโดยเป็นหาอยู่ค่าอย่างเดียว
ป๊า ด อิหยังป้าทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่าง
<laughs> ใหญ่เรียรอ
มันได้หาอยู่ค่าอยากลอยเอาอย่างเดียว
โอ้ยเนอะหากอยู่คาปัดหากอยู่คาก็ซ้ำหนึ่งอีกหินแห่อีกปุ้ย
จะมาให้อาไปเกียร์มาอันนะให้ก่อน พอได้ซับ
อ่าหลุมหนึ่งนี่มันก็ชั่วโมงพู้นแหล้วเนาะหมอด
ประมาณ
<laughs>
ประมาณ ประมาณสามสิบ สามสิบนาที
หลุมเดียวยังมือโพงเลยเด้หลุมเดียวเจอ
โอ้ยเนาะ
ก็ห้อยมันอยากง่ายได้เอา
ทางใดลุง
โอ้ยอย่าเพิ่ง
ฮอดบอกมองที่พุ่นไพ่นะ
อย่าเพิ่งว่าว่าง่าย
เออ
โอ้ยอยากคุดง่ายเมื่อหากไม้บ่ค่อยมี
อ่า
ตอนนี้มันจะหาอยู่ค่าอย่างนี้เอาเลยออกมา
ดู
แต่ว่าถ้าถ้าผลได้อันมันก็แน่นเลยได้
ว่าอยู่เลยได้
แม่นบ่ป้า
ยามนี่นะ
อยู่เลยแล้วนะ
อืม
ยามพ้นยามพ้นมันดินมันอะไร
ครับแบบนี้ โอเคปูนเอาเนาะ
ของอันยะยามฝนแล้วดินมันอ่อนเนาะป้าเนาะ
ดินมันจืดมันอันมัน
โดย
มันชื้น
แหน
แม่น
ยามคือคนได้ละแหนเลยละหัวนะ
มึงลูกหลานบอกให้อย่าไปจับตัวเปียก
บัดเวลาเฮาเฮ็ดมันก็แน่นเลยเนาะ
แม่
เพราะว่ามันอันของดินมันแน่นอยู่แล้วเนาะ
เออ ดินมันได้ที่เนาะ
มันอยู่เลย
โอเคปูนเข้าไป
แม่นแล้วลุง
แต่ตอนขุดอีกง่ายจังหน่อยหนึ่ง
ยามมันกดง่ายอยู่หักพังลงหัวพังบ่อยู่
อันยามฝนน่ะเนาะ
แม่น
มันขนาดว่าขุดเลิกยังบ่อยู่
เออ
ห้องดินมันอ่อนเฮ้ย
ขึ้นหนาแรก
อันนี้ขุดยากแต่ว่าบัดพังน่ะคัก
มันดินมันดินมันอยู่โตเนาะ
หนาแหละ
ดินมันแข็งอันนี้
เดี๋ยวน้องเสบน้อยก็มาสอนละกานาเว้ย
พี่ไอ้บี้ก็มาไอ้บี้ก็มา ซอยพ่อซอยแม่ซอยอ้ายโอ้เก่งอีหลี
ผมด้วยสังเกตไม้แข้งตาไงนี่
โอ้ยไปเฮ็ดแนวใดบี้
พวกแสบแสบแห้ง มาห้ามเอาไม้ท่านไม่สั่งตาครับ
ก้มเอาไหม
โอ้ย
โอ้ย ใครแต่บ่ถูกตา
ไม่ได้ถึงตา
จะเลือดออก ไปไปเข้าโรงเรียนถ่าไป
ป่ะที่มาเอาผักโรงเรียนถามป่ะ
ให้ไปเรียนให้ผู้สาวก็บ่ไป
เข้าโรงเรียนถ่าไป
โรงเรียนถามป่ะ ป่ะลุก
พอเข้าแล้วเด้นี่
พอเข่าแล้วนี่พอปากแล้วนี่
เออ สามสี่ปีแล้วเนาะ
โดยโดย
ปีปลายเลยเด้
สี่ปีปลายบ่ป้า
โดย
ผู้โอ้ยเขาเข้าแล้วสี่ปีปลายน่ะ
เอาเขาพอเข่าเลยไปบอกไปเข่าบ่ ไปฮะ
อ่าไป
ไปไปเข้าห้องเรียน
เออไปเข้าแล้วนี่บ่ค่ำแล้วก็ เมื่อแล้วก็เมื่อ พอเข้าอีหลีแล้วสี่ปีปลายแล้ว
แม่น
เขาเข้าอนุบาลก็สามปี สามปีเขาก็เข้าอันนี้คันมาเข้าก็สิปหนึ่งเลยเลยแหละ
ปหนึ่งไงนี่
เขาปหนึ่งเราจะไปเข้าในบ้านนะ เขียน
เออ โอ้ยก็เข้าอันติดหมู่ก่อนเด้ เข้าให้อันเรื่องกับหมู่ก่อน
เขาปหนึ่งแล้วเนาะได้ขึ้นของไว้
ปีนี้พอดีเอาอันช่วงเกี่ยวเขาจะมาฝาก
โดยห้าปีเนาะ
เลย
ห้าปี
ไปไปเขาเรียนบ่เอาบ่เห็นบ่เอามาบ่เอาชุดเขาเรียนนะไป
เอามาฝาก เออไปไป บ้านน้อยก็ละว่าหลายอยู่เขาจะมาเข้าเนาะ
เลย
เซลๆไปไปเข้าโลดเออ ครูฝากก็เด้อมื้อหนึ่ง
ไป กบ
โอ้เพิ่นดีใจมันมีหมู่เด้
มีโม
หมู่หลาย
โอ้
ก็บ่อยู่ดอก
อืมโตบ่ห้ามคือคือสุดแปลกหมู่แท้มาดิ
ชุดบ่คือหมู่เนาะ
สุดบ่คือหมู่ปะเด้อพอพาไปก่อนลองเบิ่ง
เออลองเบิ่งดูลุง
ลองเบิ่งปะ
เออ เออ มีแต่หมู่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ใหญ่เลยเฮ้ย เกือบหลุดเด้อ อืม
ไปเขาก็คุ้มหมดแล้วบีเอ้ย
โอ้ยบ่ไปเว้าให้น้องย้าน
บ่เขาก็คุ้มแกล้งหมดแล้ว
เออไปคุมเขาบ่
คุ้มเขาแล้ว
อืม บ้านน้อยก็หลายกว่าเห็นลูกเด็กน้อยเนาะมาเข้าหลายคนได
บ่ลองบ่
เอ้ยลองก่อน เดี๋ยวสิลองนำหลังดอกเห็นแล้วโอ้ย คักขนาดเลยว่าแม่น มันต้องมีอันเหล็กสกัดเอาเนาะ
เออ
แม่น
มาปรืดปืดลง อันนี้โอ้ย
กินเท่าละน้อยคุ้มสองชั่วโมง
เอ้ยเฮาก็ว่าซั่นแหละหมดเลย
สิบสี่เอิ้นจักคุ้มใหญ่พอว่าคุ้มก็
สาม
สิบสามคุ้ม
สิบสามขุม
สามคุ้มเป็นสองมื้อ
เออ คือแม่น
เดินพยายามดอก
ขนาดว่าขุดตื้นได้เนาะแต่ว่าเจอมันเจองานยากอีหลีพี่น้อง
แม่
ขี้หินแห่ขุมนี่ขุมหม้องป้าบัดเทิงขี้หินแห่ดินดากแถมไม้
อืมแถมมา
ฮากไม้อีก ของขุดในเหงาไม้เห็นเนาะ
<laughs>
มันลด ซ้ำสิฮากไม้ติ
บ่อันกระเทินเฮาเฮ็ดเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดให้ถึงเชิงลักแดนของเฮาหั้นนะ
แม่นป่ะ
ถ้าเฮาเฮ็ดบ่เชิงเขา
บ่แล้วบัดเนาะมันยังเหลือน้อยเดียวบัดมันสิ
แม่น
อันนั้นเอามันตรงกันซะ
แล้วล่ะค่ะมันแล้วเลยนะ
แม่นให้มันแล้วไปเลย ปลาโตจูดในนี่บ่จูดปลาเห็ดปวกเลย
อยู่แต่เมื่อวานนี่พากันคนน้ำ <laughs> ไปหมอดผู้
เออคืนคืนนี้ก็ยังมีแสงอยู่เด้อแถวน่ะ
วะ
แต่ยัง
แสงหยังวะมาเบิ่งบัดแสงไฟ ตอนประมาณ ทุ่มสองทุ่มนั่นแหละมาส่องเบิ่ง
มอดเรื่องแล้วมอด
มันลามที่มันลมเนาะป้าเนาะ
ฮะ
มันลมเฮ้ยเนาะ
แม่น
แถมยามนี้โว้ยมันลามไว
โอ้ยก็บักใหญ่อันนี้เนาะ
โดย
ก็เลยอู้คือเทิงพาจูดจูดปั๊บล้มหั้นนะ
อ่า แม่น
จูดแล้วแล้วมันก็เลยมอดมันเลยเหาะมอดลงค่ะ แต่ไปไปกินข้าวเที่ยงมา สิลงไม่ลงอีกรอบสอง บุญบุญบุญเท่าบุญบานนี่
พากันโฮดอีกบ่
เอ้ย หาบน้ำไป โคตรตั้งเท่าไร แต่ไม่หมด ลมมาแห้งเสร็จแล้วค่ะ ลมแห้งเหรอวะ
เอาบ่อยู่เนาะ
เอาบ่อยู่
มันยามนี้โว้ยจูดป่านี่อันตราย
แม่น
มันคง เชื้อไฟมันหลาย มีแต่หม้องดอกๆ โอ้ยโนมอดเว้าอีหลีเด้อตัวนี้นะมอดเอ้ย มันสิแล้วให้อยู่บ่ มันโพดเนาะ
นุ่มหินแห่
แล้วอันนี้ก็ไหม้เลยสี่ลงหลุมเลยนี่
โนนหินแห่คักๆอ่า
ไหม้นะ
มีหากไม้พวกมือเฮาขุดมื้อน่ะว่าแข็งแล้วยังว่าบ่ได้มีอุปสรรคเนาะ
โอ้ซ้ำนะโอเคครับซ้ำนะนะ
เออสบายเลย
เออสบายซ้ำนะนะ
ตอนนั้นเฮาคือว่าเจ็บมือซั่น มาเจอตัวนี้ว่าเห็นกระติกน้ำ
ตัวนั้นโอเคแต่นะตัวนี้บ่อยากเลิกไปแล้ว เตรียมแล้วหมุน
โอ้ยเสียมุนยังว่าไคอยู่ มือที่สิมุน
แน่มาแล้วบัดนี้
มาแล้วนักเรียนเฮาน่ะ
เอามืออะเด้
เขาเลิกเขาเลิกเขายังบ่ได้เข้าเนาะฮ้าย นักเรียนเฮาคือมาไวแท้
บ่ได้เลิกลิ้นมันจัก
เคยไปเนาะ
บ่เคยไป ต้องเอามาเอามาเข้าแล้วก็ พ่อแม่ต้องได้เฝ้าก่อน สองสาม มื้อ
เออคุณแหละ
จั่งสิชิน
กินกันอยู่
เรียนหนังสือได้ให้มันเป็นได้เห็นบ่ไอ้มอดนี่บ่เป็นหนังสือน่ะ โตต้องเรียนให้มันได้ เรียนให้เก่งกว่าไอ้มอด
ใจบ่สู้แล้วญาติแล้ว อ๋อคือบ่นี่ อ๋อมันโตจังซี่แล้ว โอ้คักคักแห้งบาดาเว้ย
มันสิลงอยู่ลุง
โอ้ยพูน
มันต้องหาผ้ามาห่มนำมันแสลงนี่ก็ได้
เออ
มันจั่งบ่เจ็บมือ
อ่าฮ้อนมา มาเกลือยังบ่ฟาดบาดนี้
อ๋อใช้มันหนักอันนี้เนาะลุงเนาะ
โดยมัน
มันก็ทางลง
มันมันแหลมคมเนี่ยลงไป
อืม
เออ น่ะ ตีนแตะโค เบิ่งอย่าปากเบิ่งเบิ่ง เพราะว่าเอาเข้าโรงเรียนผัดญาติทำเอาไว้ก็ห้องผัดญาติแล้ว
เออ โอ้ยเป็นนักเรียนอะไรจั่งไปย้าน
นี่แต่ผู้สาวซ้ำ
คันเข้าโรงเรียนจักหน่อยมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อขนมให้ นักเรียนก็ได้แหล้วคันเข้าโรงเรียน
น่าเฮ็ดบ่เอาอ่ะ
อันนี้เพิ่นบ่เข้า
อันนี้เป็นภูเขาเนาะ
ปีหน้าแล้วมาเข้าบัดนี้เข้า จริงจังเลยบัดนี้ห้าปีแล้ว เออมาก็เข้าโรงเรียน ป.หนึ่ง หมดแล้วนี่
ปหนึ่ง
เขาเขาอันเขาแต่น้อยน่ะเป็นไว้
เออเข้าแต่น้อยเป็นไวได
ติดหมู่เพิ่นเนาะ
คือข่อยน่ะ แปดปียังนะเขาโรงเรียน
เฮาน่ะเฮาก็แปดปีเก้าปีได้จั่งได้เข้า
แปดปีกับปีว่ะ
เออโอ้ยแต่กี้เนาะลุง
นะเขาเฮียนนะ
เอาใส่มือ
เออ
ท่านบอนหัวบ่หัวบ่บ่บ่ถึงอันหูแล้วบ่ได้เข้า
ใส่มือมากวมหู เออ ได้
เออต้องใหญ่เนาะป้าเนาะ คุมื้อนี้อนุบาลแต่เก่ามันบ่ได้มีอนุบาล
เอามือเอามือใส่หูมันถึงอยู่บ่ดูให้เอาเบิ่งดูเอามือใส่หูถึงบ่
อ๋อเทิงเลยเลย
บ่บ่บ่พี่บ่แม่นกายกายถึงบ่เบิ่งเบิ่งอีติอีติ
อ๋อ
ท่านบ่ถึงแล้วก็บ่ให้เข้า
เอาลบงบลงมา
งับลงลูกงับลง
งับลงงับลงแค่น่ะ
<laughs>
นี่ไม่ไม่คือพอเฮ็ดนี่นี่เห็นบ่พี่
โค้งลงบ่เป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดคือพ่อนะ
นะเห็นบ่คือเออ
บ่ถึงดอก
ยังบ่
เออยังบ่ถึง
ถึง ยังยังบ่ถึงหู
บ่ได้เข้าเนาะ
เออ โอ้อายุห้าปีสี่ปีปลายบ่ถึงหูเนาะบ่ ปล่อยเบิ่งดูไอ้ปลาลุงเบิ่งดูมือถึงถึงสำได้ถึงหูเอาลงมา
เอาลงมาลูกเอาลงมา
เอาลงมาอีกที
พับลงมาจับหูดูจับหูเจ้าของดู
จับหูเดมือสุดบ่ถึงยังบ่ถึงดอก
อ่า ยังอีกหน่อยนึงยังอีกหน่อยนึง
ยังยังบ่ถึง ยังน้อยหนึ่ง
ปีหน้าคือสิถึง
อ่า
ยังบ่ถึงพี่นานี่พี่นา
ปีหน้าถึง
แขนยังสั่นอยู่
ถึง
พอดีหาปี
อืม
อืมแค่นี้สัตว์
ห้าปีเข้าโรงเรียนแล้วเฮ้ย
โอ้ยยังว่ามึงหลาพวกเธอลูกบังบ่
เขาเป็นอาจารย์คือลุงนะ
บาดนี้บาดนี้ลูกบุ้ยบุ้ยผู้ในแนวเนาะ
โดย
ผู้แนวจะคนเลย ศูนย์พัน นี่ไข่บาดนี้ อืม โอ้ คุ้มหนึ่งกับบ่เฮิงมาได้บาดนี้
สับแตกโป่งๆอยู่เนาะลุงเนาะ
เลย
เสียมผัดแตกๆและเบาๆอีก
มันเบา ตอนนี้มันซับลงในที่มัน ยินนั่น น้ำเอามามือมือลูกหลานมือมือ
อย่าซาลงให้พอติมันก็บ่
มือมือไปครับ
ขึ้นหมดจักเทื่อแล้ว
อ่า
ฮ้อนเกินได้หัวตอนนั้นเนาะฮ้อนฮ้อน
ออกเพิ่งเพิ่งลูกนะฮะ เออ ฮะ
ฮ้อนฮ้อน
ก่อนบ่ลูก
อย่ามากินนะอย่ามาขุดมันดิ
คุณมันใช้ลูกหลาน
ขุดมันอยู่ไส
มันใช้ลูก
แค่นี้แหละ
โอ้
มันหยังมันหยัง
นี่จะโดนบอลไก่บกคันลูกแถบนี้นะ
เพื่อมันนะนะ
เชื่อมั่น
อืม
ก็เคยพาผลประคุดได้เอาอยู่นะ
อืม
ต้มหวานตลอด เออ
เพิ่นได้อยากไปขุดกับมัน
โดย
น้ำมันหนังกิน
เจือนนี่น้ำตะผังหัวนี่ ตะคุดก็ยังอ้วน อ่านี่ใครแน่เนาะบาทนี่ ไอ้ลี่บ่ได้มาเห็นงานบ่อ้าวมัน
มา
คุยเพิ่นได้
โดย
โอ้เพิ่นมาให้เยี่ยงบ่คืนนี่วะ
เออ
ทำพ่อเห็นนั่นเพิ่นนั่งกินกินข้าวอยู่
เอาลุงกายไปบ่
บ่ตอนนั้นเพิ่นเมื่อแล้ว
อืม
ค่อยๆก็เมื่อตอนตัวค่ำ มันเบิ่งคลิปมันเอาไอ้ลี่ไปเฮิงไป
เออ มาเยื้องแล้วก็มาปั่นปูนเขาพร้อมปูนยังบ่แห้ง
เออทำพ่อ
แล้วก็ไปเยื้อง
ไปหาเยื่องเนาะ
อืมก็ไปกับ ตะไคร้นั่นแหละ
เพิ่นเลยว่า เอาบ่ไปหาเยื่องนะบ่เอาเอาแล้วงานก่อนนาลีไปมา
เอาไม่ไว้เสร็จไหมไว้
ไปแล้วงานแล้วเหรอวะ ข่อยเลยว่าอันแล้วงานแต่ก่อนนาลีไปเยื่องว่ะ โอ้ยแล้วไปแล้วก็ไปนะเพิ่นว่า ผมไปอืดท้องนะผมว่า เมื่อบ่ตามไปที่ทานให้
ไอ้ตัวลงจุ่ย
<laughs> ตัว
เที่ยวเข้าห้องน้ำเมื่อคืนจนอันน่ะ จนเบรก
กินหยังลุง พากันกินหยัง
แบบว่าเขาแต่ต้องมีโดดเหยียบมาในบริษัทเอาเอามือ
เออ
ไปปะอธิษฐานให้ เมื่อฮอดแล้วก็ มันบ่หมดในท้อง
อืม
โลมพุ่งก็เจาะก็เจาะ แต่มาฮอดเทื่อว่าเที่ยวของน้ำจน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 บ่หยุด ว่าโถครับอันเฮ็ดญาติมันธรรมดาได้อบัดนี้ ไปหาหาปปานิวเราเจรจาเนี่ย
อืม
ยอดเลย
แข็งบ่ปะ
มันเค้กแล้วมัน
สิย้อนหางไม้นะ
ไม่ดูสิ
เออฮะลูกค้า
หากอยู่ค่ะ
ลูกค้าเหนียว
โอ้ยหากมันบ่แม่นหากซ้ำเนาะ มันใหญ่อีหลี อ่าได้มันสิ ได้อันนี้ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
อะไรแล้ว
แก่นอีหลีทางทางนั้นยังว่ามันอ่อนมันน้อยเนาะ
อืม
ทางนี้ติหม้องขุดผัด
แล้วยับออกพี่บ่ตรงก็พี่พี่
เออมันผัดบ่ตรงกับที่ฝัง
ตรง กันกับอันนี้
ก็จะไปสิได้ใหญ่น่ะใหญ่
นี่แหละ
ใหญ่อีหลีเนาะนั่นบ่เนาะ
เออ
มีแต่เลื่อยสปริงแหล้วคันมี <laughs>
เนาะ
ใหญ่อีหลี
มันใหญ่ใช่ไหมล่ะพันออกก็ได้
โดย อันนี้ใหญ่เกิน แม่นหมดเลย
ตอนอยู่ค่ายยังได้หนึ่งก็
งานยากแหล้วพี่น้องเอ้ย
เกิดปิ้งหมูย่างแล้วหนึ่งแต้น
ยืนเล็กเล็กให้นำพอเดี๋ยวเขามาแยกแยกลูกหลาน
งานยากแล้ว
แรกแล้วพอครับผมดู
งานเด็ดหนึ่งเขาไม่ได้แบบนะ
โดย
เนาะ
โอ้ย ดินแข็งแล้วยังบ่พอ
พอ
ยังมีรากไม้เข้ามาอีก
คือหางว่าอีก
โดย
พอแล้วต้องเสียไปไม่ต้องเชื่อพอนะ
ทางนั้นสิตัดขาดอยู่ดอกเนาะปะ
แม่
เออทางพู้นแหละ
เบิ้งก่อนเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ได้ไหม เสียบ มาเยอะสอดเสื้อพอนะลูก
มาหลุดเลยวะ
สอดเสื้อพอนะ โอ้ยลิน
ตัดออกเป็นบานก็ได้แล้ว
แน่ลินได้แน่
โดย
มาทำบ่
มีสามทางเนาะ
โดยนี่
พอแล้วครับบ่
มันตรงกันกับ
มึงหลับ พอมาโทษเอาพอมา มาหาเยอะสอบคนให้ลูกคุมเดียวนะบ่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 
หามหามหามออกมาลูกออกมา
ขึ้นลูกขึ้นเลย โอ้แสบหน่อยเลย
ไว้ไว้
เนี่ยมันก็จะได้คืบเดียวแหละ
<laughs>
เก้าเส้น
ของหมอของหมอมอนนี่บ่ขี้หินกับของลุงบ่ของป้าเพิ่นบ่มีหินตั้งแต่ว่า
เจอหาไม้
มีรากไม้
เนี่ย หักคา
พอปานกันเลยนะ
แต่ว่า
แต่ละขุมนี่
เจ้าว่าคอยว่าคุณท่านนั่นเสียง่ายแน่ว่าสิใครไปทางนี้ได้
แม่นบ่ลุงจักว่ารากไม้เต็มอยู่
แล้วโอ้ยบุตรคุดว่าไงเลย
ฮะ หรือว่าหรือว่ามันแปลนแบบหาสู่ป่าสู่ยัง
เออ มันเป็นญ้อนเราจูดซื่อๆเพิ่นว่าขี้หินแห่ก็เต็มคือกันเลย
น้าเพลงหกบ่ยักว่า
ซากเก็บเห็ดแต่กี้
เออ
หม้องเห็ดปวกออกแล้วหม้องจูดนี่
เบิดจะนอบ่นอดับไปแล้วเนาะ
มันก็สิย้ายอยู่แถวใกล้นี่แหละลุงเอ้ย
ยังเฮิงสิดับ
อา
โอ้ยมันฮ้อนได้เฮาเฮาจุเฮาย่านปวกตาย
โอ้ยเพิ่นปานนั้นมันมาใหม่ลุงเอ้ย
ฮะ
เพื่อยามมันมันมาใหม่ <laughs>
บ่มีคำคำว่าเบิดบ่
บ่
บ่เขาขุดเนาะน้ำห้วยเนาะ
ยามมันหัก
โดยแต่อยู่ห้วยเขา
บัดยามมันหักมีเองมันดอก
บ่เขาจะขุดเนาะ
เออ แต่แถวห้วยเขายังจูดมันยังมา
บ่เขาขุดขุดปวกเขาเป็นตะดับเนาะ
เออเวลาเขาขุดเอามันยังมา
เป็นตะดับเนาะ
แห่งดอกงาม
แม่น
ก็เลยพยายามน้ำคือเก่าเลย
โดย มันก็มาใหม่
ยามให้พวกจิกหาแล้วนี่
แม่นปะ
โอ้
ออกหมดแล้วแถวหมู่นี้
ปวกจิก
หลายเดะ เห็ดปวกจิกนะ
ทางเฮา
ที่แท้ป่าบ่เป็นตาออก หมายว่ามันใกล้บ้านเนาะ บ่แล้วโอ้โธ่
มันทำทำธรรมศาสตร์วะ
แม่น ในอันโพนนี่ก็ออกเต็มเลยแล้วนี่ โพนน้อยๆนี่
อ๋อตัวนี้เอานี่
โดยพู้นเล็งลงฮอดลุ่มพู้น
อ๋อ
เป็นสายไปเลย
ผมก็เห็นบ่
หลายเดะ
ทางจ่ายท่านก็ออกอีบาลงไปนะ
ออกหมด
ป๊าดโธ่ปานหน้าแม่โทมา
เออออกหมดได
หน้าแม่โทมาจนจนบ่มีหม่องว่าว่าสิบ่ออก
อันแถวอัน น้องคันน้องน่ะก็ คันน้องใหญ่แถวข้างหน้าประดำก็ออกหมด
เออเออ
ปีก่อนเห็นก็หลายปีเมื่อกี้ยังว่าธรรมดาปีก่อนน่ะปุ้ย
เรือแผ่นดิน
ไปทางใดก็เนาะ
แล้วก็มีแต่เฮ็ด
เออหลายอีหลี ยอมรับอีหลี
มันเป็นปีเนาะ
ไปทางใดก็มีแต่เห็ด
เป็นปีเนาะ
หม้องบ่เคยเป็นตามีก็มี ปีอันก่อนน่ะ
ม่วนทั้งนั้นน่ะ
เออไปทางใดก็มีแต่เห็ด
ค่อยๆรอเยื่อน้ำหวยเอาเว้ยได้ได้ได้อยู่ตลอดนะ
มันออกดูเนาะลุงเนาะ
โดยปีนี้เป็นเป็นบ่อยากออกเนาะ
เออปีนี้ยอมรับว่าเห็ดบ่ค่อยหลายเลย
แม่น
ปีก่อนน่ะ ว่าแต่ไป
ปีแต่บ่ลงเฮือนเนาะ
เออว่าตีแต่ว่าบ่ลงเฮือนโลดได้แกงโลด
แม่นปีนี้โอ้ย
คันไผไปบ่ได้นะถือว่าโอ้หมดคำสิเว้าโลดพี่น้องเอ้ย ปีก่อนเด้บ่แม่นปีเมื่อกี้นี่
ปีนี้ว่าว่า ว่าหาเหยื่อก็บ่คืนก็บ่เต็มตา
เออบ่เต็มลุงเอ้ย
แต่เก่าเลยเว้ย เบิ่งลูกหลาเบิ่งบักคำเบิ่งนะลูกเบิ่ง มันสิพ่อลูกเบิ่งพ่อสิพุดนี่ อืมแสบหน่อย สิมาแสบขนาดเลย พ่ออีพาไปเขาโรงเรียน
ผัดบ่เข้าเนาะ
ก็ห้องพยาธิปบ
น่ะนางเฮียนเขาเข้าเลย
เห็นง้อยเขาเขาห้องว่าเลย
คือบ่เข้า
ผู้ใดว่าสอนไปเจ้านั่นเอง
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี